น้องยูต้องส่งให้แม่นกก่อนแม่นกได้ดูก่อนคนอื่นฮ่าฮ่าว่าสัน
เออแม่นกเป็นคนเฮ็ดดีกว่าค่ะ
เออก็จะส่งให้แม่นกนั่นแหละแต่ห้ามหลุดนะ สกรีนช่วยกันเอาแบบ feel ไหน
โป๊เปื่อย
feel 18บวกไหม
บวก20บวก
อย่างนี้แม่อุ้มกับพ่อตุ้มขอแก้ว
พี่ชิไปแล้วนะ
ขอทำแก้ว TO ได้ไหม18บวกนะ
40บวกอันนี้
โอ้ย
เออสิพาพี่เคยมาเรียนน้ำดอก
อืมมา
บอกว่าต้องมาขอบคุณอยู่พุ่นละ
เอา อุ้ยถ้าเจอเขาอยากมาหวานพ่อกับแม่นะ
ไม่ต้องไหวดอกฉันหูจักเธออยู่พักกันนอนเราฉันจีนอน
ยังมาไหวยังคือมือแล้ว อืม
ทุเรียนจะเอาไปให้เขากินก็เอาไปหัน
ถ่ายรูป อืม
มาจากของเหม็นห่องละเบิ้งผู้บ้าอยู่ของกินทุเรียนดีขึ้นยังเนี่ย แม่ซื้อทุเรียนมาไว้ให้มันจะซื้อไปเขานะไป บ่แม่นแม่ละพ่อละซื้อทุเรียนมาไว้ให้เบิด 3,000 พี่น้องซื้อทุเรียนมาไว้ลูกเขยซื้อผลไม้มาใส่ตู้เย็นไว้ให้เขามันดีตายแล้วไม่ไปซื้อวิตามินใดเขากินขี้ละมั้งเขาอ้วนเด้
โอ้ยให้อ้วนแน่นี่จะกินหลายปานนี้ก็ยังบ่อ้วนออกอยู่
อุ้ยซิกแพคหายแล้วมึงลงพุงนี่มึงตะเบิงเลย
เอออ้วนโลดว่าเป็นหยัง
ลงพุงเป็นตะเบิงว่าเวลาเต้นนะ อย่าพี่ตุ้มต้อง50บวกว่าซั่น แล้วเบิงบีเบิงกันว่าแต่งหนามันเถ่าเลยเด้อบอกมาท้าคิมด่วน
เอา ว่าคิดว่าได้เป็นคนเว้านะจ้า
อย่าโกรธแม่นะลูกแม่หยอก มันเบิงบ่น่ะ แม่หยอกแม่หยอก
เบิ่งยังไงเขาขับรถอยู่
เอารถไปสิ
แม่นขับรถไปลงขายแล้วไปมา
งานที่สองแสงจันทร์พระรามสองมัน
อืม
แม่หยอก
เดี๋ยวส่งตัวแทนไปละ
ไผ
แม่ลุงทั่วสิไปแม่นวะ
อู้จะไปหาเสีย ซุมแอดมินลูกสิ้นนั่น ผัวให้ออกบ้านใครตัว หาเสียมัน ผัวมันไปออกบ้านมันงามขึ้นเลยเนี่ยแต่ว่าเรื่องสิมาเป็นแดนเซอร์ไล่สดคู่กันกับพี่ยู่เนี่ยแต่สิว่างบ่ว่างบุ สิไปเป็น อีหลีแมวสันว้าย วันนี้ไอ้ลุงกับไอ้เมย์ไป ป๊าดพ่อที่แม่ลูกชิ้นเจ้าไปแสงจันทร์พระรามสอง เออไปหาฝ่อตะน้องเคย
ลูกชิ้นแบน
ย่านเขาก้อแก่สันบ่หญิง เนี่ยอีซุ่มไปหาชิงศิลปิน อีซุ่มโมนี่บดีบดีให้ลูกน้องเจ้าเนี่ย
มาแล้วมาแล้วกินเขา
เออ อ้าย อ้าย
เอาห้องอีหยังก็เดี๋ยวนี้
ขาด
เฮ็ดหยัง
ที่แรกว่าเป็นตะฟังให้เลย
ถ้าเจ้าอยากเป็นแต่ฟังเจ้าเอาเสียงใด
เอ้าเอ้า
โอ้ยหามือเอ้ยกูก็สั่งแท้ลูกอยู่นี่
ว้าวก็ได้ตัว
อันใดสิว้าวปะนั่นเว้ยบ่มีดอกแม่นกแม่นกอุทานว่ายังไงยูกิบอกให้อุทานว่าว้าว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 อย่างคือสิว้าวว้าว
เฮ็ดแบบใหม่ ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ก็หัวควนกันท่านเลียวสัว
เสียงฟ้าผ่าเปี้ยงอะร้องขึ้น ก็สิแต่อย่าหัวเนาะ
แต่ถ้าล่อง เดี๋ยวแม่สิได้เรียนแบบไปสินะ อีเฟิร์นมันเฮ็ดไปเฮือเสียงฟ้าพาเปียงอะ
เฮ็ดแล้ว
เฟิร์นมันเฮ็ดหยังก่อน
เสียงฟ้าพาเปียงนี่ล่ะ
มันก็เป็นตาฟ้าพาเปียงมันบ่เถอะ เกียเฟิร์น ซุมนี้บ่รู้หยังแม่นก อุทานว่าโอ้ <laughs> จะอีหยังดอกสูอีนก
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 บ่สวงบ่สวงโอ้ยอีบ่ อ้าวผู้ใด ลุงนภาอย่าโทรมา โทรมาหยังสัว
โอ้สิไปนะ
โทรกลุ่มอีหยังบุน่ะ บอกมันดูนก มันโทรมาหยังสิไปกับไปหันแหม่ ลุงนภา ผัวบ่ให้ออกบ้านแล้วหล่อน หาตัวลูกบ้านเจ้าของยี่ได้ไปผัวบ่ให้ออกบ้านได้นะ โอ้ประกาศจ้างหรอวงลูกศิษย์เนี่ยคนผัวห่วงเด้อ เขางามเขากินอันนี้กาแฟอุ้มรักพี่น้อง พี่เฟิร์สอุทานมา
มอนโซดา
เขาโทรชวนป๊อกว่าสั่นอยู่ในกลุ่มนี่เตี่ย ไปยากกันกับเขาเขาเก็บตัวอยู่พุ่นนะงานแรกพุ่นน่ะ
เอาพี่ปอกลับมานี่ก็สิ
เขาทำหน้าที่เก็บตัว
จ้ามือสองมือสิไหลตัวอยู่นี่กัดอยู่เลย
กลับไปซื้อนี่แหละ เขาก็ไป
อ้างว่าได้กอดพี่ๆหนน่ะเดี๋ยว
ผู้ใดพี่ป๊อกวะ
เออ
สรุป พีพีชอบป๊อกหรือยูกิ เป็นแฟนป๊อกหรือเป็นแฟนยูกิ เอ๊ะงงง เอ๊ะ
เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวเราสิบอกแม่นกไปยอมคัก
โอ้ไปกอดแฟนเขาเหรอป๊อกกี้ สรุป มีหน้าแฟนเขาหวั่นไหว
ได้มาน้ำอายบ่ว่าซั่นแม่สิไปหาอายซื้อของกินไปให้ว่าซั่น
ผู้ใด
แม่ลุงฝากแม่ไปแทนจ้ะ
ไม่ให้แม่ไม่ให้ออกบ้านค่ะแม่ห่วง เป็นแต่สร้างในปาก ขออภัยเด้อไม่ให้อภัยค่ะ ไม่มีการให้อภัยกันเกิดขึ้น
สิจะไปแล้ว
จะตัดออกจากวงเดี๋ยวนี้ <laughs> ลูกพี่ตัดออกจากวงบ่เนี่ย
ป้าบ๊ายบาย
เจ้ากล้าตัดเขาออกจากวงบ่เนี่ย
มาเร็วมาบ๊ายบายเนี่ยป้ามาเร็ว
ลูกพี่ประกาศตอบัเป็นห่วงสาวสวยอยู่
คร บบ๊ายบาย
เขาก็ไปหามัวซั่วแต่นะลูกพี่
เอาน้องฟ้าคือไห้
ให้น้ำพี
ไห้เฮ็ดหยัง
เอาหอมมันเนี่ยโอ้เบิ่งให้น้ำพี
เอาไห้เฮ็ดหยังล่ะลูก
ให้บ่เห็นหน้าพี่โอ้ไปอยู่ไสครับไปนอนไสครับ
โอ้
เมื่อคืนฮอดน้องฟ้าบอ โอ้น้องฟ้าบ่มีพี
อยู่น้ำกันอยู่น้ำกันเด้อ
ยังเมื่อคืนกับบ่เห็นหน้าเยัย
มันบ่ได้กินข้าวโดนนะ บ่กินข้าวเจ้าโดนนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จัดมาค่ะจัดมาค่ะกาแฟอุ้มรักทำให้คนสวยและมั่นหน้ามั่นโหนก <laughs> นางเบาอยู่นี่ก็เขามั่นใจว่าสั่น <laughs> เอายังมามันพี่น้อง ช็อตฟิวคนโทรกระไดว่าสั่น ทำมาจุบทีฟ้ามาจุบทีโอ้โอ้บังอ่านดูสัว ตาไหม น้องแซมน้องแซมคนอุดร น้องนกคนโคราช ขอโทษนะจ้าบ่ให้อภัยลูกพี่จะเอาออกจากวงแล้วเอาออกไปเถอะ
พูดอะไร
ไอ้ลุงมันโทรมาตอนข่อยไล่สดจะให้อภัยมันบ่เนี่ย
อ๋อ หาน้องมีความจำเป็นเรื่องด่วน
น้องจะไปหา ลูกเขย ไปหาน้องไปหาลูกเขยแล้วก็เลยโทรมาถามลูกว่า อันสิเอาหยังบ่ อันแม่สิไปหา อ้ายว่าซั่น มื้อนี้บ่ให้ออกบ้านบ่ให้เจอกันค่ะจะใจดำ ลุงจะใจดำไม่ให้เจอกันค่ะอยู่ใต้ให้ขึ้นฮอดกันแล้วก็อยู่กรุงเทพให้ขึ้นฮอดกันค่ะ จะเป็นแม่เท่ามหาปลัยค่ะวันนี้ เพราะว่าลูกดิฉันมีดบาดมือฉันไม่ส่วงเลยแม่อุ้มว่าชอบใจเลยที่ให้ลูกได้เฮ็ดแล้วมีดบาดมือลูก โอ้โอ้สัน ฮ่า จังไหนยังค่อยไปหาเหรียญมีดเหรียญผ้าโอ้ย แม่นเนาะเด็กเอ้ยเด็กหน่อยดีว่ะ เป็นตาย่านนี่อย่างเนี้ยที่ฉันเสื่อยไหมน่ะ ถึกๆในเถาจิ้มในโต๊ะติ๊กตอกน่ะไอเลิฟยูที่
ว่าล่ะต้องไปอยู่น้ำเท่านั้น
คอยต้องไปอยู่น้ำเขาป่ะ
อืม
ชีวิตต้องสิงสถิต อาจังซี่ แม่มันสิบาป นักรบยังมีบาดแผล อาจังซี่พี่ออเดอร์มาเด้อรับรองรูปชุดนี้ exclusive เขาจะถ่ายคืนนี้ อาจจะท่ามกลางแสงจันทร์ แสงจันทร์ ป้าดมาขึ้นผัวผู้ใดผู้ร้องเพลงม่วนม่วนพี่น้องผู้ใดอยากฟังเนี่ยให้เรามาอ่านต่อใหม่ข่อยได้การมานั่งขายกาแฟแล้วก็ร้องเพลงผู้ใดอยากฟัง เอาคือมึงไม่ไปอยากฟังผู้ใดอยากได้แก้วพี่ออเดอร์ไว้เลยเด้อ บอกไว้เลย pre-order ไว้ได้เลย สั่ง เดี๋ยวแม่อุ้มจะดูว่าเดี๋ยว มันพารายังไงจะพยายามไม่ให้มันจะพยายาม ให้มันได้ค่าส่งก็พอ
ผู้ใดอยากฟังเพลงอะกดติดตามวิลเลียมไปได้หมดแล้ว ไล่วิลเลียม
เอาจริงๆจะอยากให้มันได้ค่าส่ง พาราเอาแบบ ยังไงก็ได้ไม่ต้องมีกรอก็ได้แต่ว่า ดูแล้วว่าถ้าจะเอาพรีเมียมขนาดนั้นอะข้างในเป็นสีหนึ่งข้างนอกเป็นสีหนึ่งอะแต่ว่ามันทนร้อนแบบแล้วก็ไม่แตกง่ายๆนะหลุดมือก็ไม่ค่อยแตกนะ แต่ว่ามันพรีเมียมจริง จะทำเป็นคู่ สั่งเป็นคู่ละเขาต้องไปเป็นคู่ค่ะ PU ไม่ใช่เอาอันเดียวนะ คือ pre-order เป็นคู่มานะคะ จะทำเป็นคู่ละ เฮ็ดให้ลูกนั่นแหละ ทุกบาททุกสตางค์หลัง หักทุนแล้วก็จะเป็นของลูกเท่านั้น จะไม่เป็นของอีแม่เลย จะเป็นของคุณลูก ทั้งสองคน นะคะ เดี๋ยวมึงคุยกับเขาก่อนว่ามันจะลดลงได้อีกบ่ เดี๋ยวฝ่าวเด้อมืออื่นอาจจะได้เปิดวันนี้ขอคุยก่อน พรีเมียมจริงๆกาแฟอุ้มรักทำมาได้แค่สามอันเนาะอันนั้นก็คือเขาเหมือนเขาไม่ตอบรับอะ แต่เขาคืนในนั้นมาให้แล้วเขาบอกว่า สั่งต้องสั่งเยอะขึ้นไปเราก็อ๋อ มันต้องสั่งเยอะกว่านี้ถ้าอย่างนั้นก็ทำแบบให้มันเป็นไอ้นี่ไปเลยให้คนสั่งเป็น pre-order มาเลย ดูก่อนว่าจะยังไงเขาจะไม่ทำเราก็ไม่กล้าลงทุนไปเลยนะเพราะมันเยอะ มันเยอะอยากได้กันไหมคะอยากได้ก็พิมพ์อยากได้เลย เพราะว่าจะได้มีแก้ว PU และรูปเขาไปสิงสู่อยู่ที่บ้านเวลากินกาแฟอุ้มรักเข้าไป จริง เฮ็ดให้ลูกด้วยเนี่ยอันนี้คือลูกล้วนๆยังบ่รู้ไปทักคุยกับเขาก่อนตอนแรกอะแม่อุ้มทำมาแก้วละ499อะ3อันคอยจ่ายไปเท่าไหร่วะตอนนั้นนะ5,000 3แก้วเพราะว่าทำมา3ให้เขาไปถ่ายงาน2แต่ต้องเอาเป็นคู่นะ เราจะขอส่วนลดเขาด้วยให้ได้แบบคอยได้เหลือค่าส่งค่าอย่างจาก10-20 บาทกับพ่อได้กำไรให้ลูกจากผู้ละ10-20 บาทอย่างสินะดีป่ะจะไม่เอาเยอะ เพราะต้นทุนเขาสูง มันค่อนข้างพรีเมียมถ้าทำไม่พรีเมียมอ่ะเขาไม่พิมพ์ให้เราสองข้างไม่พิมพ์รูปให้เราด้วย จริงมันก็จะบางมากและแตกง่าย เดี๋ยวจะทำให้มาเป็นคู่สำหรับคนที่อยาก exclusive จริงๆในการกินกาแฟแล้วมีรูปเขาแต่เอารูปคอลเลคชันใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นให้ในโซเชียล ให้เจอเถอะค่ะโอ๊ยกะเลยคอยบ่รู้ว่าคอยเว้าเล่นเนาะมาเจอจังได๋เดี๋ยวเขาก็มาอยู่นี่ล่ะให้เว้าถั่วถือว่าอย่าสงสารพี่ๆอีหยัง มันขับรถไปขับรถมาอยู่ เดี๋ยวมันก็มาอยู่นี่ล่ะ พวกเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอกเขาจะเสิร์ฟรูปเสิร์ฟคลิปไปอย่างให้พวกเจ้าเบิ่งบุมื้อนี้ ข่อยเว้าหยอกก็ซื้อคนยังข่อยเดี๋ยวว่าสิใจดำตั้งแต่สิเฮ็ดแก้วให้เขาข่อยทุกข์ข่อยยากมาได้แต่มาไล่ข่อยก็ออกเงินข่อยก่อนโอ้ยเนาะ เออ เขายังไม่เจอกันหรอกพี่เต๋มแต่ว่าตอนแรกว่าจะมาจะเอารถมาสแตมป์บัตรจอดรถก่อนแต่ว่าน้องบอกว่า พี่จะไปงานไกลแล้วมันจะทุลักทุเลแต่แรกว่าจะเอารถมาจอดแล้วขึ้นรถไฟฟ้าแต่พี่ไม่ถนัดงานรถไฟฟ้าน้องก็เลยบอกว่าพี่จะได้ต่อหลายต่อ ก็เลย ก็เลยให้ มาทีเดียวจบเลยก็คือจบงานนั่นแหละค่อยมา ก็จะไปกินข้าวไหนต่อแต่ว่าเขาจะพาพีพีไปทำอะไรไม่รู้เขาบอกเขาจะไปธุระ ตี 2เลยนะ รอแก้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องวันนี้แหละจะคุยกับเขา อีกจะคุยอีกร้านหนึ่ง รอได้รอได้ค่ะรอแก้วได้เลย บอกไว้เลยว่ารับรองพรีเมียมบักแพ้ แก้วอุ้มรักแก้วอุ้มรักแต่ใครได้เห็นได้สัมผัสพรีเมียมหมดยูกิยังอยากได้เลยก็เลยบอกให้รอเอาแก้วตัวเองจะ ได้ตังแบบเป็นของตัวเองด้วยกำไรก็คือให้ลูกนะคะ อาจจะมอบให้ในวันเกิดพีพีอ่ะทั้งคู่ นะทำก่อนวันเกิดพีพี จะมอบให้เขาทั้งคู่เป็นมาลัยแล้วกัน เนาะ ว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไง ดูพาราก่อนว่าจะไหวไหม แต่เท่าที่ค่อยทำอ่ะหรือว่าทำน้อยแล้วมันก็ไม่นะก็ยังคิดเท่าเดิมอยู่ วันนั้นก็จะสั่งโหลนะ <laughs> เขาก็สั่งมา คุยสนุกไม่เครียดโอ้ยเบาสนุกสนานในซื้อเดี๋ยวเขาก็เจอกันแหมคู่รักกันเขาหาวิธีเจอกันอยู่แล้วนั่น ถ้าดิฉันใจดำมันไม่ปล่อยให้ลูกไปอยู่งั้นหรอกค่ะ เบาคอนโดให้ลูกเป็นหลังประดันดอกพี่น้อง อีหลี พอยี่ตุ่มก็ไม่ยี่อุ้มใจดำมันมีผู้ใดนั่นอีก
ไม่รู้ว่าได้ยังไง
ข่อยเดี๋ยวจะไปไว้ใจตุ่มเจอข่อยมื่อเนี่ย ข่อยสิลอกห้องดีๆเป็นว่าเรามีนัดกันไหมว่าสันเป็นว่าลูกน้องลูกพี่เจ้าโซโล่โซโล่ อีมานัดอีหยังกับฉันอยู่นั่นเลยมั้งเสีย
อืม
นัดโกนให้ฉันฟังเหรอคะไม่อย่าเข้ามาเด็ดขาด เข้าไปแล้วก็ไปโกนนะหนหวย ช่องไหนก็ถามว่า พอได้เกียรติ ดูว่าเขาจะเสิร์ฟรูปอะไรลงแก้ว ดูว่าเขาจะเสิร์ฟรูปอะไรลงแก้ว นะ อาจจะเป็นรูปแบบ ได้ดีวะ
โอ้ยลูกจะลากหมกเลยนะ
บอกไปเนาะเจ้ามันออกแก้วบ่ได้ อาจจะแบบ ทำท่าแบบ ทำหน้ายุงอย่างเงี้ย ทำหน้ายุงใส่กัน อยากได้แก้วแล้วแม่เดี๋ยวดูรูปก่อนคุยกับเขาก่อน แต่ให้สั่งเป็นคู่เพราะเขาจะได้อยู่คู่กัน คนถ้าจะให้เขาเป็นคู่ต้องสั่งของคู่ รู้ไหมว่า ฮวงจุ้ยที่ดี ถ้าอยากให้คู่รักเหนียวแน่นเงินทองไหลมาเทมา เขาให้